ล่นเนี่ยอ่ะ เออเจ้าเจ้าเอาเลย นี่ วันนั้น
เต้าหู้กลัว
ต้องดมก่อนดมก่อน เอ้ยดมกันดมกันไอ้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่ค่อยได้เห็นหมา เอาจัดการเลยฮันนี่จัดการเลย เราพี่กว่าเร็วฮันนี่จัดการเลย
เต้าหู้กลัว
อะไรเอาที่เล่นดิ ไหนบอลไหนบอล
เล่นแรงไม่กล้าเล่นด้วย
เอาเหยียบอ่ะ ไอ้ โน่นไปโน่นเลยไปเล่นโน่น ไปเล่นกับเพื่อนน่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ตึ๊ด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  เอาละเริ่มละเริ่มคุ้นละ กันอันเจอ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 เอ้ยเธอจะไปไหนอันเจออันเจอ จัดการเลย เฮ้ยอันไหนอันไหนมาดิมาดิจัดการเลยจัดการอันเจออันเจอ อันเจอ ดีนะดีนะดีนะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหขืนใจเต้าหู้โดนขืนใจแล้วโอ้ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยหนีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้จะมาเลย จัดการไหมเอาฮึบ อะเจออะเจออะเจอ อะเจอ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  มันเอาอยู่หรือวะ เฮ้ยมัน แน่นอนวะฮันนี่ ใช่ไหม จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนี เต้าหู้แบบโอ้ยฉันหนีไม่ได้ ฉันกลัวแล้ว เฮ้ยคุณรู้ไหมว่าคุณกำลัง จะถูกเอาไปลงโซเชียล
ฮันนี่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยเหนื่อยไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วเว้ย เต้าหู้มึงนี่นะ
ว่าตัวใหญ่ไวครับ มันมีเพื่อนในคอกมันเหมือนกันก็ตัวเล็กกว่ามัน เยอะ เอ้ยมา อ่ะเต้าหู้มา โอ้ยโอ้ย